ช่วงนี้ก็เข้าหน้าร้อนแล้วนะคะ อากาศก็ร้อนมากเลย วันนี้พี่อ้อมก็จะมีวิธีคลายร้อนแบบไม่เปลืองไฟเลยนะคะ นั่นก็คือพัดลมมือถือของพี่อ้อมนั่นเองค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะคะ เย็นสดชื่น
มาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ตัดกระดาษลังออกมาความยาว สามสิบ เซนติเมตร กว้าง ยี่สิบสอง เซนติเมตรค่ะ ต่อมาก็จะเป็นไม้ไผ่นะคะ ตัดออกมาความยาว สี่สิบ เซนติเมตร กว้าง หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ เสร็จแล้วก็ผ่าครึ่งกลางแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ โดยเราจะผ่าลงมา ยี่สิบหก เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำในส่วนของใบพัดกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ทำการติ๊กจุดแบ่งครึ่งกลางทางกว้างนะคะความกว้างอยู่ที่ ยี่สิบสอง เซนติเมตร แล้วก็ติ๊กไว้ที่ สิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราจะขีดเป็นเส้นตรงทางยาวลงมาความยาวอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ทำการขีดเป็นเส้นตรงแบบนี้เลย ต่อมานะคะ ขอบด้านล่างตรงนี้นะคะ เราจะวัดออกด้านข้างฝั่งซ้ายและฝั่งขวาข้างละ ห้า เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ แล้วขีดเป็นเส้นตรงแบบนี้เลย ซึ่งแต่ละข้างจะกว้าง ห้า เซนติเมตรนะคะนี่ค่ะ ต่อมาขอบด้านบนสุดฝั่งนี้นะคะ เราจะวัดออกด้านข้างข้างละ เจ็ด เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ทำการติ๊กเป็นจุดไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราจะติ๊กออกด้านข้างข้างละ เจ็ด เซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะวัดลงมาอีก เจ็ด เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำการติ๊กไว้แบบนี้เลยแล้ววัดออกด้านข้างข้างละ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ ซึ่งจะสุดขอบของกระดาษพอดีค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำการขีดเป็นเส้นตรงไว้แบบนี้เลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำการลากเป็นเส้นลงมาแบบนี้นะคะ จากมุมด้านบนสุดค่ะ มาหาเส้นตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็จะได้กับเส้นทะแยงแบบนี้ค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำการขีดเป็นเส้นเหมือนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยต่อมาค่ะ เราจะลากเส้นจากจุดตรงกลางมาหาจุดด้านล่างตรงนี้นะคะ ตามจุดที่เราติ๊กไว้เลย นี่นะคะ เราก็ทำการขีดเป็นเส้นตรงไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะได้กับเส้นในลักษณะนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย แล้วขั้นตอนต่อมาค่ะ เราก็ทำการตัดตามรอยที่เราขีดไว้เลยนะคะ โดยจะใช้คัตเตอร์ค่ะส่วนคัตเตอร์ที่ใช้นะคะ พี่อ้อมก็แนะนำให้เป็นคัตเตอร์ที่คมนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เราก็ตัดลงไปทีละชั้นแบบนี้เลย ถ้าคุณผู้ชมไม่มีลังนะคะ สามารถใช้เป็นปกของปฏิทินก็ได้นะคะ หรือว่ากระดาษที่แข็งค่ะ และคุณผู้ชมก็สามารถเพิ่มความสวยงามโดยการวาดลวดลายเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ พัดของเราก็จะเก๋ไก๋ไปอีกแบบนึงค่ะ หน้าร้อนแบบนี้นะคะ ก็น่าจะมีพัดส่วนตัวไว้นะคะ ก็จะทำให้เราเย็นสบายไปอีกแบบนึงค่ะ โดยไม่เปลืองพลังงานไฟฟ้าด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาในลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะทำการตัดลบมุมตรงนี้ออกไปนะคะ ทุกมุมเลย นี่ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เป็นกรรไกรนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทำการตัดลบมุมทุกมุมเลย พี่อ้อมแนะนำให้เป็นกรรไกรที่คมนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำการตัดทุกมุมเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาในลักษณะนี้เลย เสร็จแล้วเราก็นำไม้ที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะ สวมเข้าไปตรงกลางได้เลย แบบนี้นะคะ ซึ่งความยาวส่วนบนตรงนี้นะคะ ก็จะเหลือหนึ่งเซนติเมตรพอดีเลยนะคะ เราก็รัดด้วยหนังยางแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ รัดให้แน่นเลย นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ และเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวกระดาษหลุดออกจากไม้นะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมก็จะติดเคเบิลไทรัดเข้าไปตรงกลางค่ะ แล้วก็ทำการเจาะรูเข้าไปก่อนเลย ฝั่งตรงข้ามกันแบบนี้เลยนะคะ แล้วใช้เคเบิลไทค่ะ รัดเข้าไปอีกหนึ่งชั้นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวกระดาษหลุดออกจากไม้ค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลย นี่ค่ะ ตัดออกไปเลยนะคะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะได้กับพัดลมมือถือของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ วิธีการทำก็ง่ายมากเลย คุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะ